เยาวชนการผจญภัยที่เต็มไปด้วยความหวังและความปรารถนาอันแรงกล้า ความเป็นไปได้อันไร้ขีดจำกัด ที่จะบรรลุฝันของเรา ที่ซึ่งความฝันของคุณเริ่มต้นขึ้น สหพันธ์เยาวชนนักศึกษานานาชาติเพื่อสันติภาพ มาเข้าร่วมในการผจญภัยนี้กับเรากันเถอะ ในศตวรรษที่ 20 ยุคอารยธรรมวัตถุ และความก้าวหน้าแบบก้าวกระโดดของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ทำให้ปัจเจกนิยมแบบสุดขั้วลุกลามอย่างรวดเร็ว สื่อลามก ความรุนแรง ฟรีเซ็ก และยาเสพติด ทำลายสถาบันครอบครัว คนหนุ่มสาวถูกผลักไสไปสู่โลกอันเยือกเย็นและมืดมิด ในศตวรรษที่ 21 เราต้องการการเข้าถึงแบบสมดุล มีจิตสาธารณะมากขึ้น การทำลายและแบ่งแยกน้อยลง ในปี 2015 องค์การสหประชาชาติได้มีการกำหนดเป้าหมายพัฒนาอย่างยั่งยืน 17 หัวข้อ และกำลังเรียกร้องความร่วมมือจากทั่วโลก แล้วอะไรคือกุญแจสำคัญที่จะทำให้เกิดการพัฒนาอย่างกลมกลืนและยั่งยืน ในปี 1976 นายมูฮัมหมัด ยูนุส จากประเทศบังคลาเทศ ได้รับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพ ได้พัฒนาแนวคิดของ Microfinance ขึ้น Microfinance ได้สร้างผลลัพธ์อันยั่งยืนให้เกิดขึ้น แนวคิดเช่นนี้ได้ขยายออกไปยัง 140 ประเทศทั่วโลก เพื่อบรรเทาความยากจน ด้วยการให้กู้เงินแก่หน่วยสังคมขนาดเล็ก และสอนถึงความรับผิดชอบร่วม ทว่า ดร.ซอนมยองมุน และดร.ฮักจาฮันมุน ได้ประยุกต์แนวคิดนี้มาก่อนแล้วในการแสวงหาสันติภาพในโลก ท่านส่งเสริมหน่วยที่เล็กที่สุดคือครอบครัว เป็นสถานที่ซึ่งสันติภาพโลกและความสุขเริ่มต้น ครอบครัวเป็นสถานที่ซึ่งเราเรียนรู้ที่จะมีชีวิตเพื่อผู้อื่นเป็นแห่งแรก เราเรียกแนวคิดเช่นนี้ว่า Micro Peace
Peace begins in the family, specifically in the relationship of parents loving their children unconditionally and children developing the heart of filial love toward their parents. Brought into society, this principle of living for others creates good character in citizens, patriots in nations, and saints in the world. But it all begins in the family.
สันติภาพที่ยิ่งใหญ่ที่สุดงอกเงยขึ้นจากหน่วยที่เล็กที่สุด ครอบครัวเดียวกันของมวลมนุษยชาติ ในปี 2005 คุณพ่อและคุณแม่มุนได้เปิดตัวสหพันธ์สันติภาพสากล ด้วยการเดินทางแสดงปาฐกถาทั่วโลก เน้นย้ำวิสัยใหม่แห่งสันติภาพ คืนแล้วคืนเล่า เมืองแล้วเมืองเล่า เยี่ยมเยือนหนึ่งประเทศในหนึ่งวัน ท่านสอนไม่เพียงครอบครัวคือโรงเรียนแห่งความรัก แต่ยังเป็นเสาหลักแห่งสันติภาพโลกอีกด้วย เริ่มต้นด้วยการก่อตั้งสมาคมนักศึกษาเพื่อค้นคว้าหลักการดำเนินชีวิตในปี 1966 สถาบันต่างๆที่ท่านก่อตั้งขึ้นล้วนถ่ายทอดวิสัยทัศน์แห่งสันติภาพและการสอนหลักการสากลที่เข้มแข็งมั่นคงให้กับการแต่งงานและสถาบันครอบครัว
When I was young, I took the Pure Love Pledge and it changed my life. From that day onwards, I was able to build my character and moral values. For the happiness and future of my students, I am continuing teaching Pure Love education at my school.
คุณพ่อคุณแม่มูลได้ก่อตั้งสถาบันการศึกษาขึ้นมากกว่า 50 แห่งในทั่วโลก มีการลงนามบันทึกความเข้าใจ และให้การศึกษาเพื่อพัฒนาลักษณะนิสัย ตามสถาบันการศึกษานับพันในทุกทวีป ทุกห้วงวัฒนธรรม ทั้งในโลกตะวันออกและตะวันตก หลังจากคุณพ่อมูลจากโลกนี้ไป คุณแม่มูลได้สานต่อเจตนารมณ์ของท่าน และก่อตั้งวันโมพยองเง มูลนิธิเพื่อทุนการศึกษา ส่งเสริมสนับสนุนการศึกษาให้กับนักเรียน นักศึกษาทั่วโลก รางวัลซอนฮักเพื่อสันติภาพ เชิดชูเกียรติและสนับสนุนวีรบุรุษวีรสตรี ผู้กำลังสร้างวัฒนธรรมสันติภาพอันยั่งยืน และเป็นแบบอย่างสำหรับชั่วอายุคนต่อไป วันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2017 คุณแม่ฮักจาฮันมุน ประธานผู้ก่อตั้งของสหพันธ์สตรีเพื่อสันติภาพโลกนานาชาติ เปิดตัวสหพันธ์เยาวชนนักศึกษานานาชาติเพื่อสันติภาพ
위하여 사는 참사랑을 실천하는, 나누어줘도 더 부족함을 느끼고 더 나눠주고 싶고, 이런 마음 자세, 이런 환경을 만들어 가야 하는 너희들 앞에 책임이 있다.
ด้วยการสนับสนุนของสหพันธ์สตรีเพื่อสันติภาพโลก พร้อมกับ UPF และสหพันธ์เยาวชนนักศึกษานานาชาติเพื่อสันติภาพ เครือข่ายเพื่อการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่กำลังเติบโตอย่างรวดเร็วในทั่วโลก
เยาวชนและนักเรียนแห่งสันติภาพ คือความหวังและอนาคตของโลก โดยผ่านความรักที่บริสุทธิ์และความกตัญญูจะเป็นจุดเริ่มต้นแห่งความสุขและสันติภาพโลก
एउटा असल परिवार, समाज, समृद्ध राष्ट्र निर्माणको लागि युवा विद्यार्थी अवस्थाबाट नै सकारात्मक विचार, उच्च भलाइ, साँचो प्रेमको अभ्यास गर्न आवश्यक छ।
À travers la Fédération des jeunes et des étudiants pour la paix, je travaillerai afin d'accomplir de grands rêves.
YSP เกิดขึ้นบนพื้นฐานของอดีตและเปิดประตูความหวังแก่คนรุ่นใหม่ด้วยวิชาการ จิตอาสา กีฬา การแลกเปลี่ยนนานาชาติ การศึกษาเพื่อพัฒนาลักษณะนิสัยที่เป็นสากล ความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อม รวมทั้งในเอเชีย แอฟริกา เกาหลี ญี่ปุ่น สหรัฐอเมริกา อเมริกากลางและใต้ ยุโรป และโอเชียเนีย สหพันธ์เยาวชนนักศึกษานานาชาติเพื่อสันติภาพกำลังกลายเป็นคลื่นความหวังสู่สังคม แนวคิดว่าด้วยครอบครัวเดียวกันของมวลมนุษยชาติ ได้หยั่งลึกและเติบโตในหัวใจทุกๆคน มาเป็นส่วนหนึ่งของการตื่นตัว สร้างอนาคตใหม่ ไปด้วยกัน พวกเราทำได้